สวยมากแล้ผมประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะฝักปลาไร้สดเยอะ่ักษยบครับี่พี่นังพักผ่อนก่อนี่นครับผขอบครับเติมเติมกาแฟไปไม่อยากหยุดเลยเติมกาแฟไปดีละกองไปให้มุมนึงแง่ของวัหน่อยไหมใสหนักไปเนี่ยไปแห้งพนแล้ว คิดยังไงได้ป้ากาแฟเขาไปสร้างตอนไหนเนี่ยไปสร้างตอนไหนเนี่ยสร้างกินผู้เดียวคนนังคุณหายมื่อป่ะพายมือสะพายมือเอาเพื่อนเลยมาบ่จะได้รถถังยังไงเฮ้ยเครื่องบินได้แล้วเครื่องบินก็ได้แล้ว นั่นน่อยใจได้นน่เนาะน่อยใจนั่นนี่หน้อยใจนั่นนี่กินข้าวละบ่พากันกินข้าวกินน้ำละบ่นี่เดี๋เขาไหมพากกินข้าวแหมบ่อะรบ่อใหรสั่งซืดดเ้บอกแม่บอกให้สั่งคอเลเจนซืดๆบ่อห้เอาเลย้าความเปลี่ยนอีกแล้ว ที่ไนนะะ <g ül> อไมงไม่ได้บอกว่าให้เอามาเนะี่ย <g ül> แกบอกว่ามาเมื่อไรเอาไปเลย <c oughs> ด้วยนะพลาราเจนนะพลาราเจน,นเจนสินค้าตัวใหม่ของบริษัทมอนูมนะคระับผม Ah, ja. Ja. กินจะกินแล้วของคุณคจ้ากินแล้วครับขอบคุณครับอัละแก้วครับอัละแก้ซี่ยวก่อนยาวเราสองแก้วเอาเลยครับผมไม่สองแก้วผมอยู่ไม่ได้ครับเติมเติมนี่เติมไม่ได้ครับมันต้องดีดก่อน หมดียังไงอันนี้แก้วที่เท่าไหรชักชักชักอ๋ออ๋ออ๋อถ้าแก้วที่สามนี่ปีนเสาไฟเลยนะอไม่ได้ไม่ต้องปีนเสาไฟมันอันตรายโอ้โอคึกเลยกาแฟร้านถูกไปไหนนี่เด็กๆมันไม่พอครับติส่วนผสมนี่ใส่ปูนดีกว่ามาใส่ปูนดีกว่ามันอีหยังอื่นี่เนื้อไม่ต้องมายุ่งตัดชีบก็ตัดไป เรียกงานการ่ร้าอนี่